โอ้ย เจ็บแผลคลอด แม่แม่ท่านไหนที่เจ็บแผลหลังคลอดนะคะ มิ้นมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ ตามมากันเลย หลังจากที่คุณแม่คลอดนะคะ คุณแม่ยังต้องทำกิจกรรม แล้วก็ร่างกายจะต้องมีการขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะอย่างนั้นนะคะ ตัวรัดหน้าท้องหลังคลอดอันนี้ตอบโจทย์มากๆ ตัวนี้นะคะจะช่วยสมานแผลคุณแม่ให้เข้าที่เร็วขึ้น และจะช่วยพยุงเชิงกรานของคุณแม่นะคะ ให้เข้าที่ได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยค่ะ เข็มขัดรัดหน้าท้องนะคะ การใช้ไม่ยากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ จะมี belt หลังให้ทั้งสองสองด้านนะคะ คุณแม่ การใช้งานนะคะ เราสอด belt ไปที่เอวของคุณแม่ได้เลยค่ะ ปิดแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น belt อีกหนึ่งชั้นนะคะ สามารถปรับยืดได้ค่ะ ถ้าแม่ๆต้องการให้มันแน่น แม่ๆสามารถยืดแล้วก็แปะไปตรงข้างหน้าได้เลยนะคะ แถมด้านหลังนะคะ ยังมีตัวบล็อกหลังให้ด้วยทำให้ด้านหลังของแม่ๆนะคะ ลดการปวดเมื่อยลงได้นะคะ หรือว่าลดการปวดจากแผลที่ผ่าออกมานะคะ หากแม่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถมาทดลองสินค้าได้ที่หน้าร้านได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ